เสียงไผวะ
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินได้เสียง เรียกศิษย์พี่หรือศิษย์พ่อศิษย์พ่อ ได้ยินได้เสียงครับ
ซ้ำนี่แหละ เอามาไหลมาได้บักทั่ว
โอ้โอ้
กล้าเอา
สวัสดีค่ะพ่อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
สวัสดี
แดง
ค่ะ
ครับกล้าเอามันจะ เอาไปไม่เขาบน
มาแล้ว
คนเดิมกลับมาแล้วนะ เอ้ย
คนเดิมสิมาสั่งเบียด
คนเดิมที่ไม่เห็นเปียก
เอาอีกแล้วเนี่ย
จ้าขอบคุณมากมากเลยค่ะ
สิพี่
เอาเอามาหัน
ครับ
หนูคนเดิมไหมทีนี้น่ะ
มาทางนี้ เอา เอาลองให้ยักษ์เพ่นดูก่อนนี้
บ่ระบือเป็นแม่เฒ่าติ
บนระบือไม่เท่าเด้
โอ้บ่แม่น
ไม่ยังเนี่ยพ่อ
บ้านนี่แดงอยู่บ่ระบือ
บัวของผมอยู่บ้านไผ่
อืม หัวสักคู่
อันนี้เขาเรียก
ไปศึกษาเอาว่ามาเพียง
หัวสาคู
เอาเพื่อน
โอ้ตะกี้ ตะกี้อยู่หลังบ้านหลายแล้วบัดนี้สูญพันธุ์ไปแล้วอยู่บ้านแม่เฒ่าไม่ไงมันปลูกไว้
เอาได้ค่ะ
ทุกวันนี้หาว่าพอแล้ว
อืม
สาวธรรมภาวะ
น้ำหาอะไรก็บ่พอสาคูสาคูเนี่ย
สืบมาต่อให้เขาติ
ลงหัวนอนภาวะ
แม่นครับ ผมโมโหได้ว่ามันคือหยัง
ทุกวัน
มันสาคูมันบ้านเราเอิ้นมันเกี่ยวสาคูกินแล้วติดเขียวเรียนน่ะ
นี้ใจตาจากนาเข้ากรุง
มันสิเป็น มันสิเป็นเส้นเป็นเส้น
ลงเงินคงแต่งสีละวัน
เออตั้งแต่เป็นเด็กน้อย นี่แล้วได้กินยังมาแล้วเนี่ย
ได้ เข้ามาว่า
วันนอน
โอ้หนาวแท้ตัวนี่
มีแฟฉัน
มันหนาวเหรียญเด่น
ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟฉัน หุ่นเขาสวยเหมือนนาง
หัวสาคูมันสาคู
อรพัน เพียงนี้ฉันนอนภาวะอะไร
ต้นตา
ที่แรกนั้นถ่ายเบื้องหลังของธิดาลาวครับ ตอนนี้ถ่ายเบื้องหลังของยายรุ่นพร้อมครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าการถ่ายคลิปของยายรุ่นนี่เกิดขึ้นได้จั่งใดครับ
เพื่อนนะมอผู้ยิ่งที่อย่างนี้แหละบ่ไปน้ำเด้อ้
อืม โอ ได้นำเอามันบ่ครับยาย
บ่ไปน้ำเด้อบ่ที่นี่ขึ้นมาแล้วสิขึ้นมา
กว่าสิได้แต่ละคลิปครับ กว่ายายรุ่นสิได้แต่ละคลิปนี่ยากครับถ่ายนำถ่ายคน
ยากขนาดนี้นะนี่ วันนั้นไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ผู้ว่าเก้มาถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งครับ
สิไปยัง
ไปปลูกควาย
อืม
ควายไปอยู่ทางนั้นลูก
สตรอเบอรี่พายเอามากินนี่
ควายอยู่ทางพี่พี่ดา
สตรอเบอรี่
ผู้ใดเดี๋ยวถิ่มเมื่อเราว่ามันหน่อยบาทเดี๋ยวถิ่มยังได้
ตู้ค่ะ ไปไปสิพาไป
คน ไปแล้วกว่ายายสิได้แต่ละคลิปปุ่นปุ่นผู้ผู้ถ่าย
ว่ามันธรรมดาเกือบหนูต้องเอาขึ้นมาไว้แม่
พี่บอลนี่
หาหาบังเกือบย่ายน้ำนะธิดา
อืม <laughs> เกือบก็เสีย
ไม้เบานี่หรอค่ะไป ไปแล้วค่ะ
โอ้ย
เอาคลิปนี้ไว้สำนีก่อนพี่น้องว่าสิทานน้ำยิ่ง
พี่ นี่ครับเบื้องหลังนี่
ไปขึ้นไปซะ
ยายว่าขี้ขลาดนำมาสั่นเลยบ่ได้จบดอกปุ่นไปแล้วทางปุ่น
เป็นซ้ำไหนจ้ะ
เบื้องหลังครับ
ถ่ายคลิปนิ่งมันไม่ธรรมดาเลยจ้ะก็ได้
อืม เบื้องหลังคือกันแล้วเพราะว่าแค่ยังเบื้องหลังแห้งเนี่ยเบื้องหลังยายพร้อม
อันนี้เบื้องหลังยายปลอมนี่คือแต่นั่นใช้เบื้องหลังยายนะมันเบื้องหลัง ทุกท่านได้เห็นแต่เบื้องหน้าก็เคเพชรนั่น
ว่าเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันให้เบื้องหลังกันให้กันนะ
เออ
ใช้เบื้องหลัง
เบื้องหลังถ้ามีอีกถ้ามีอีกผู้หนึงก็จะมาถ่ายเบื้องหลังผู้ว่าเคได้บาทนี่ใช่
ใช้เบื้อง ตามผู้บ่าวเค้กกันนี่น้ำทายเอาคือกันค่ะนี่
อยากกินป่นกระปูจังเลยเห็นหูกระปูไปค่ะจะไปขุดกับหนู
น้ำทาย อ่าพุ่นแล้วไปเราจะไปคุด
โอ้ยโอ้ย
มีเสียงหมดแล้วค่ะ
กับปูไปน้ำพอเคเด้อ
โอ้ย
นี่รุ่นจ้า
เป็นตาได้ป่นญ้อนบ่ล่ะ
นี่รุ่นจ้า
เขียนน่ะมันมีแต่บางที่ก้อนถึงบ่ปูบ้านเฮามันดินเลิกได้ล่ะ
บอหนูอยากกินกระปูเห็นเขาจี้อยู่น่ะ
โอ้ย
หิวเขา
ยายบ่เห็นน้ำดอกเด้อ
อยากกินป่นกระปู
หิวข้าวแนวใดเดี๋ยวนี้
หนูไม่ได้กินกระปูเพิ่งแล้วเด้มีเสียงเห็นหนู
อืม
โอ้ยข่อยบ่กล้าไปยิงไปก้นน้ำเจ้าดอกข่อยดินทางบ้านข่อยบ่คือดินทางบ้านเจ้าเด้นั่ง
หน่อยค่ะ มีเสียงให้หนูไหม
นี่ไงเสียมอยู่ข้างนอกนี่ลูก
แข็งกว่านี้หนูก็ยังขุดได้
โอ้ยเอาเอาบอกพี่น้องเขาแน่อีหลาสิไปเฮ็ดหยัง
นั่นคุณเขียน
กระปู นี่เราอยากกินป่นอยากกินอองกระปูไหม
อืมไปไปหามาเสียม
ตาตาตาหวานเฮ็ดให้หนูเด้อหนูบ่กล้าเด้ที่หนู
ว่าแต่ท่านได้ปูบ่โตอยู่
มันบาปจะไปขุดแล้ว
<laughs> ตาบอนบาปแต่ไปขุดพุ่นเด้อธิดา
เอา
ไปทำไร่บ้านเขาเนาะ
อืม
บ่ได้ทำไรเอิ้นว่า
ไล่ตัวเสียไปขุดบ้านเขาเนาะ
ต่างคนต่างหากิน
อืม
มีเสียมมีผู้ไอ้หนูบ่ เอาคือ ผู้คือใส่เข้ามาแต่ว่าหนู
โอ้ยสุดนี่มันคุ้นหูคุ้นตาแฮงเดะนี่
ถ้าขนาดนี้เดี๋ยวนี้สิบปี
ไปอย่าลืมไปถ่ายคลิปฮะ ไปค่ะอย่าลืม
ป๊าด สุดก็ได้ ได้หยังก็คล้องคอน่ะ ฮะ
รางวัลของหนู
ไปขุดไปแล้วนะมันจะหนักเขาขุดได้รอนี้
สิไปทางขุดทางใดเดี๋ยว
นั่น เห็นหมูกับปูอยู่น่ะ
โอ้มันคือมีแต่น้ำแท้ล่ะ
ฮะ อุ้ยอย่าลืมไปทางนั้นแสดงว่าตรงนี้กระปูไหล
ว่าท่านเจ้าหันก้นได้เท่านั้นเป็นน้ำ
ออกไปอีกบ้างนี่ ออกได้เสียมซับหัวด้วยค่ะข้างหลัง คือบ่ใส่เกิบ
บ่มีเกิบเนาะ
ไปเอาก่อนค่ะ นะคะ
คนบางเครื่องมือมันอยู่เต็มมัน
อืม <laughs> ตาคือวางซั่นเนาะบัดคนวางเครื่องมือพุ่น นี่เด้หูหนึ่งนี่ธิดา
โอ้ยบังนั่นล่ะไหนคะ
โอ้
โอ้ยเบิ่งแม่คนกลบ่เป็นนั่น มันสิกลให้เบิ่งโอ้ยเดี๋ยวจะเขียน เสียมกันนัก
อืม
มันหนังสิก้นเขาสิ
อืม
คนเห็นหนูเนี่ย
แหน่คือวางซั่น คือว่ายังคือว่าหนูสิมากวนกับปู
เครื่องมือก็บ่ได้กินดอกจัง
อืม
โอ้ก็ปูจังไหนบ่มีหู โอ้ไม่
โอ้ยบ่หม่อมตายอีกแล้ว ปานนั้นทำท่าเก่งหาเสียมหาหยัง
ของใช่
แต่งโตวคือคือ
นั่นค่ะมันอยู่ตรงนั้น
ธิดาซุปเปอร์เทนบ่นี่ อุ้ยเบิ่งเหรียญเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โมเมนต์แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้
แต่ว่าสูทนี่สูทนี่คุ้นแฮง คือตั้งแต่เห็นตั้งแต่แรกๆพุ่นล่ะสูทเพิ่น
ธิดาเราคนเดิมกลับมาแล้ว
น้องธิลาลาว
วันนี้จะให้ตาหวังต้มกระปูให้กิน
โอ้ยทันได้จักโตล่ะไป
เอาเอาลาดไปก่อนเพื่อมันได้ เครื่องมือที่ได้กินมาในหูเลย
<laughs>
ดูหาไม้หน่อยหนึ่ง
มันบ่คือดินทรายเด้ดิน เรื่องของเขาผมดิ
หาใหม่มาแย่เบิ่งก่อน ตอนนั้นหนูก็เฮ็ดจังซี่ล่ะหนูจะหนูจะไม่ขึ้นไปจนกว่าหนูจะได้กินกับปู
โอ้ บ่ถ่าเด้อบ่ถ่าถ่ายคลิปเด้อ
เอา
จนกว่าสิได้อีปูพะนะ
ไปยืนท้ายเบิ่งนั่นก็ดีตัว
จักยามใดสิได้
หาเบิ่ง
ไม่มาแง่เบิ่งดูมันหยุด
อืมไม่มาเนี่ยตาบ่
มีน้ำเลย
อย่าเฝ้าค่ะ
มันสิได้ฮอดกบพุ่น
หู หูเย็นบ่ เย็นนี่แกงเย็นหรือเด้
โอ้
เรื่องหาไก่กันค่ะ
<laughs> ปานกินเป็น
บ่เป็นดอก ว่าโอดเตียงซื่อๆดอก
อืม
ได้กินอยู่ดอกท่านตะวันคุณให้
ปวดลงไปอีก
กูได้หนูเนี่ย
คือบ่มีตัวล่ะคือบ่เสียตัวมัน
จะกังฮักจ่องให้
โอ้ยแกงมันจ่องปะนะ
พูดมีหอดน้ำ
มีฮอดน้ำโอ้ยบ่มีฮอดกบพุ่นบ่
กบก็ดีตัว มันมีอยู่หนึ่งด้วยนะคะ
วันนี้ธิดาลาวไม่มีงานนะครับก็เลยมา คันสิว่ามากลอีปูก็บ่แม่นดอก
ไปหาหยังเลาะเบิ่งผู้กัน
ให้ตาเป็นคนกลเนาะ ไปไสอีก
ไปหากันหาขั้นหัวมะกังเห็นตะวังนี่
ตั้งแต่หู้เดียวนี่ของก็ยังบ่กลอยู่ยังสิไปหาหู้อื่นอยู่
จ้าหูแต่หนูเห็นในนี่นะสิเขีย
นั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
นี่เด้ นี่เราตะวังหูใหญ่นี่ ไม่ไม่เห็น
หูนอนหน่อยก็ก้นบ่ถึงหูใหญ่
อืมหู้น้อยๆยังกลบ่ถึงอยู่ตาว่ะ ไปหาหู้ใหญ่แท้คันหู้ใหญ่มันบ่แม่นอันอีปูธรรมดาเด้มันสิเป็นอีปู
เดี๋ยวแล้วหูมันบัด
นั่นธิดา หู้อีปูเสียแล้วตาว่ะ บ่ได้กินดอก บ่ได้กินเด้อ พุ่นไปพุ่นแล้ว ตั้งแต่หู้เดียวก็บ่กลเอา
ตะวังมันมีดอกทั้งนั้นนะมันหูนี่ก็จะได้กินข้าวดอก นี่หูนี่
ตาว่าเอาสองร้อยเด้อค่ากลน่ะ
หมาอันนี้
มันออกน้ำ
อุ้ยกลจนออกน้ำตาหวังว่ากลจนออกน้ำบ่ทันพออีปูอยู่
ไอ้ละไม่แง่มันนะ
ธิดาหนูเอาไม้ไปไว้ไหน
บ่ได้ถือไป
ได้พอตูบ่เนาะเนาะ
แง่เบิ่งตูมันเลย
ย่านบ่คือดอก
หาไปเห็นก่อนหน่อยนี่เอาใหม่นี่กัน
ดินทางบ้านเฮามันอันนั้นนี่ลูกหลาน
วันนี้ไง
เลิกแท้เด้อ มันเป็นดินท่ามดินท่ามนี่มันสิเลิก
นี่ครับ
เลิก
แม่น
ดินต้องเสียหลังหาคุณกระบูอยู่บ้าน
โอ้ยมันบ่คือบ้านตรงหนูเด้อ๋อนี่ได้แล้วโอ้
เอามาใส่มาใส่มาใส่
โอ้
ย
ใส่มากันนะ เอาละพอแล้วไป
บอ
ไป
ตางตางมาบังหูนี่หูบักใหญ่
ไปปนใส่น้ำได้หลายเอา
ปิดไว้นะพลอยปิดสุมไว้
กินผู้ละขาก็เอาไปหยัง
ตกหลุมเด้
อืม
มันมีสิบขากับปันผู้ละขา
อย่าเล่า
โอ้ยมันมีอีกหูหนึ่งนี่
ว่า กำลังกำลังอยากหาหูปูนี่เด้หูหนึ่งนะ
เอามาลุ้นเมืองตัวที่สอง
แต่ว่าบ่ไปสิก้นเอาเด้อบ่ก้นน้ำเด้อนี่เด้หูหนึ่งสิอยู่บ่เดี๋ยวตัวเดียว
ได้ยักตัวแล้ว อ้า เก่งแท้ ผู้ใดขุด
ตา
ตะวัง
โอ้ผลใส่หมวก
มันเป็นก้าวหาน
ใส่หมวกหมวกให้ตา
งามตาตัวนี้โอ้เก่ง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 เอา
นี่ได้หูหนึ่งอ่ะ มันขุดไว้อย่างดีนี่หูนี่
สองร้อยเด้อ
สองร้อย
สองร้อยตาว่า
สองร้อย
มันว่าเจนอยากกินป่นปูอย่างดี
กังไม่ได้หรอก
โอเคพอสองร้อย
อืม
นี่หูนี่หูนี่
โอ้อันนี้แม่นเหรออันนี้ก็แม่นเนาะ
แมน
โอ้หูกระปูขึ้นหลาย
ได้สองตัวก็พอแล้วปนใส่น้ำได้หลายเอา
มื้อจังได๋อยากกินเจกระปู
ไม่ได้กินนาน
ไม่ได้กินนานโอ
ห้นูไม่ได้กินกระปูรู้ไหมเดี๋ยวหนูหนูไม่ได้กินกระปูตั้งแต่มาจากห้องเลยนะ
อย่ามาเดาเด้อมื้อนั้นยายก็เฮ็ดให้กินสองรอบสามรอบเลยได้
โอ้ยมัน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 บ่คือหนูเฮ็ด
นี่ล่ะที่มาของคำว่าทั้งงะทั้งจกเนาะตา
บัดที่นี่เธอเฮ็ดเอาเด้อ
งะก่อน งะขี้ดินออกแล้วก็จกบ่ฮู้มันบานนี่
บ่เสียแต่วางอยู่ไหนมันอันนั้นก่อน้
โอ
ไหนมัน
ย
โอ้แล้วอยู่บ่ล่ะ
บ่มีชีวิตก่อน
ก่อนงะขี้ดินออกแล้วก็จกเบิ่งบาน
แง่หัวถีบตา หาแง่หัวถีบจมูกมันชกมือเด้
ซอกมันขึ้นจ้ะ
งูอีเป่าสุดเหรอ
ฮะ
สุดแล้ว
นี่น่ะเดี๋ยวเสียงก็ก็แก๊ก
นั่น
น้ำ
อ๋อนะ <laughs> นึกว่าเสียงกระปู
เอาบ่มีหูปัว
บ่มีตัว
นี่ล่ะกลไป
นี่มันมันมันใหญ่หูนี่
บางหูนั่นนี่นั่น
ระวังมันไม่
กลไปกลมาพ่อแค่หางกุดสุดซ้ำเพิ่นว่า
เออ ถมไว้คือเก่าหรอมัน
จ้าเอาความคมมาได้ใส่
อืม
ไงเอาไงเอา
มีขี้กระเดือนอีกพร้อม
โอ้
พี่แก้วก็เอิ้นหมูจัง
ผลงานตาล้วนๆ
สองร้อยมันคุ้มบ่คือเนี่ย
บ่คุ้มแล้ว บ่คุ้มแล้ว
เอาสามร้อยสัก
อ้ายตำรวจที่ลิงลงไป
หนูเชื่อเลยว่าตะวันต้องเฮ็ดได้
เพิ่น
รอใส่ตา
นั่นไงนั่นเด้นั่นเด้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 
เด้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 
นั่นล่ะเอียงแหละเอียงล่ะเอียงล่ะ
เด้
เด้นี่นี่อย่านี่
กระปูกระปู
โอ้ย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 
หูมันอยู่พี่ขุดอีกนะ
บ่บ่มันขึ้นมาทางนี้
ปูหนีบ
ขุดอีกนะ
เอ้ยนั่นเห็นโตมันแล้วนั่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปูหนีบปูหนีบปูหนีบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ระวังมันหนีมือนี่ โอ้ ไหนไหนขุดอีกอ่ะขุดอีก
เห็นโตแล้วล่ะ
ระวังระวังมันสิจับหัวกระปูเด้
นี่
โอ้พุ่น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 
นั่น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 
นี่นี่เอาโซ่นี่โซ่นี่ตายกโซ่นี่
เอ
วาด
อ ตัวซ้ำกีตานี่ล่ะ
ป๊าดหวานหวานหวาน
หูลางไปอยู่บ่ตานี่
โอ
สุดแล้วบ่หูนั่น
้ ยอด
หนูเห็นตาบางต้มต้มกระปูให้กินแล้วอร่อย
มันสุดเพราะมันแล่นขึ้นมาหรือ
เออมันสุดแล้วมันเลยแล่นขึ้นมาเทิงมัน
มันแหลขึ้นแล้วเนาะ
นี่นี่
เฮ็ดหูหลอกเนาะ
พี่พี่หาหูใส่เนี่ย
หูบางหันนี่มันอาจเฮ็ดหูหลอกล่ะตามันเฮ็ดมันละแล่นขึ้นมาเทิงอย่างนั้น
โอ้ยมันบ่อึดเด้หูปูพี่
โอ้
หูมันบ่อึดดอกแต่ว่ามันอยู่บ่
ยสองตัวแล้วค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนี้
สุดยอดสุดยอด
สองตัวแล้ว
ทั้งนี้ทั้งนี้
คนน่ะ นี่เด้อคนขุดเด้อ อันนั้นคนกิน
อันนั้นคนอันนั้นคนกินคนหาเรื่องให้ผู้อื่น
อืม
ตา
ยากคือดอก
รู้สึกจังไหนยะ
มาหาสิพี่หาหูกระปูใส่
อย่าว่าได้ว่าเมื่อย
ขุดไปแต่ละหูละ ร้อยพุ่นเนาะ
หูละร้อย
โอ้ถือจ้างมาเด้
ที่ดาจ้างขุดหูละร้อย
มันแม่นบ่เนาะธิดาเล่าจ้าง
ป้าดเผื่อฮอตสิหูเนาะ
อย่าสะพึงคิดได้ว่าสิได้เงินได้คำน้ำธิดา
นี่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 หูกระปูหูกระปู ตะวังตะวัง เดี๋ยวกินให้ดอกหูทอกีตานี่แหละ
โอ้ย เอาหูน้อยแท้
มาเร็วมาเร็ว
หูน้อยโพด
บางทีหูน้อยอาจจะตัวใหญ่ก็ได้
ไม่ถ้าหูหูน้อยปานนั้นเขาบ่เอิ้นกระปูดอกธิดา กระปู
เห็นอยู่บ่
เห็นไหมคะ มีไหม
นี่หูเนาะ
โอ้มีมีมี อย่าอย่าเพิ่งขึ้นไป
อืม
หรือว่าเย็น
หลังจากไม่มีเวียกไม่มีงานนะ
หือ
หรือว่าเย็น
คะเราก็จะมา
อะไรเอียน
เย็นก็เย็นที่มันคืออันงูเนี่ย
หอยเอาบ่หอย
เอาหอย
เอียน อ้วนนะ
มาปนนี่
โอ
โอ้
้
หูเยอะเด้อ ยกออกมาค่ะกระปูห้าวนี่ไป
นี่เนี่ยงูนี่
โอ้
ถึงอยากมันแล้ว
หือตาว่าคำถือดากมันแล้วบ้านี่
กำทุกอย่าง
ตัวบักยางใหญ่เลย ตัวซ้ำธิดาพุ่นละ
ระวังเสียมถือ ศอกเด้อ
อ๋ออ๋อ โอ
ว้าย้
ตัวใหญ่
พ่อแดงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้
สามคนสี่คนลุ่มกุดปูค่ะนี่สิได้พ่อสามตัวบ่
นั่งลงถ้าคุบ
ตา
โอ้
ผู้ละตัวนี่เด้อ
น้ำมันงู
มันไปน้ำดินน่ะ
อืม
งูก็บ่เห็นปูก็บ่เห็นน่ะ
เอา
เอา
เอ้า
เอา
ไปน้ำก้อน
เอา
เอ้าไปน้ำดินแล้วบ่
ดินแล้วบ่
ไประบาดนี่
มันสิหายตัวได้ซะ
หาย <laughs> อีปูหายตัวปริศนา
อยู่ดูเลย
ทั้งทั้งที่เจอแล้ว
หรือมันนามันสิมดขี้ตมมาจาก
มันมุดกี่ต้นแก่นัว
อืมนั่นน่ะโอ
ใบถือ้โตมันแล้วแม่เห็นไหม
ยอด
อืม
แม่นตาแย่มันหลายมันยัดเขาเนี่ย <laughs> ขี้ดิน
สุดหูก็สุดแล้วไหม
ชุดแล้วบ่
บ่หนูว่ามันตกไปใส่สักอย่างนี่ล่ะ
มันอยู่นี่นะ
นี่ในก้อนดินนี่ละ
พูดอีกนะ
ไปน้ำก้อนดินแล้วมั้ง
ไปมาหาสาเบิ่งห้องบ่
โอ้ อ้าวคือว่างแบบนี้เนาะมันไตเอาได้
เขากินน้ำออก
ผลงานทุกคน เป็นได้มีบ่ที่นะ
โอ้มันหลีอยู่ทั้งที
อ๋อมันรีบ่ นี่มีอยู่เนี่ย ดิดิดิ
โอ้นั่นนี่ตีงแล้วนั่นไง
โอ้เอามาเซอร์อีกตาเอามาเซอร์อีก
ป้า ได้สามตัวละบาทเนี่ย
เสียงดังกู
ได้โตแล้วได้โตแล้ว
สามร้อยแล้ว
สามร้อยแล้ว
อันดีใจเนี่ยว่าได้ดีใจน้ำไผ่เด้อดีใจน้ำตะหวังในเงินสามร้อยแล้วเอาสี่ร้อยนี่
สี่ร้อยสี่ร้อ
นี่สี่ร้อย
ย
นี่ตัวที่สี่เป็นสี่ร้อยโอ
โอ้ เอาเอาไปหยังที่โต้นมันออกเนี่ย
เอาออกซะ เอาออกซะตัวนี้หน่อย
มันสิตายได้
ให้มันใหญ่ก่อน
เอาออกซะลูกเอามันออก
เอาออกกระซังถือว่าตะหวังเป็นคนได้ที่ได้จ่ายมาสี่
อ๋อ
กระชาจ่ายอยู่นี่ใช่ไหม
ร้อย
โอเค
นี่นี่นี่หูนี่หูนี่ค่ะ
เอาออกกระซัง
โอ้ยหูนี่บนเก่าแล้ว
คนสูงเหรอ
หูยังไง
งูใหม่ๆมันจังมีมันบอกนี้แล้วครับ
นี่
ได้สี่ตัวแล้วที่ดาเสียตังค์สี่ร้อยแล้วเอ้
โอ้ยที่มัน
ย
งูนี่งูนี่ด้วย
โอ้หูนี่ป่ะ
เอามาสรุปให้หน่อยได้กี่ตัว ตอนนี้ได้กี่ตัวแล้ว
สองสามสามตัวค่ะรวมทั้งหอยก็เป็นสี่
สามตัว โอ
นี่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 
้ ธิดาซูเปอร์เทนไหน
สอนเอาสิบ่ง่ายกว่าสิธิดา
เอ อนี่อีกหูหนึ่ง
คนยากไหม
นะ
สอนเอาบ่ได้ นี่ผู้นี้เข้าไม้ตามไว้
โอเค
สอนเอาถ้าสอนเอามันบ่แสบคือขูด
อืม เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปใหม่พบกันใหม่สวัสดีครับ